กอกพี่น้อง กุ้งเบิดแนวเต้นแล้วพี่น้อง ครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง บ้านเฮาครับผมมื้อนี้หนุ่มกอล์ฟพาแซ่บมาแล้วครับพี่น้องผม นำความแซ่บมาฝากพี่น้องคือเก่าคือเดิมครับบรรยากาศ ทงไฮ่ทงนาคือเก่าครับพี่น้องบรรยากาศร่มเย็นๆครับพี่น้องมี แดดนำครับพี่น้องเอา ครับบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้ผมได้ เมนู มาแซ่บอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ผมได้เป็น เขาเรียกว่าเป็นอาหารอีสาน ปะทะ อาหารญี่ปุ่นพี่น้อง มื้อนี้ผมได้เป็น ก้อย กุ้งเต้นใส่ บักกอกพี่น้อง นี่ครับ อันแนวปะทะญี่ปุ่นคือ นี่คือ ปลาแซลมอนแดดเดียวพี่น้อง อันนี้ผมเฮ็ดเองครับแดดเดียวใส่ เตาอบอัน ทั่วเซี่ยวพี่น้องอยู่สวนนี่แหละ นี่แบบนี้ครับแบบ แซ่บๆเลยพี่น้องผมไป เฮ็ดโอ้นี่ละเอาผมกับเพิ่งเคยกินพี่น้องแดดเดียว ปลาแซลมอนพี่น้อง มาเบิ่งว่า กับอัน ก้อยกุ้งเต้นที่เข้ากันบ่เนาะพี่น้องเนาะมาแซ่บนำผมมันก็ผักแกมมันก็ได้หลายได้หลายอย่างพี่น้องหน่อไม้ก็มีครับบักแตงบักเขียครับมีเบิดครับบักแตงบ่มีพี่น้อง บักเขียเอา มาหิวแล้วพี่น้องมาแซ่บนำผมเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ เอา โอ้ก้อยกุ้งเต้นเอา ใส่บักกอกพี่น้อง กุ้งเบิดแนวเต้นแล้วพี่น้อง เข้ากันอยู่พี่น้อง เออ เป็นครั้งแรกเลยที่ได้กินแดดเดียว กรอบดีพี่น้องกรอบดีปลาแซลมอนผม อบแบบกรอบๆไว้พี่น้อง พี่น้อง เข้ากันเสยป่ะพี่น้อง ปลาแซลมอนกับอันกุ้งเต้น ครั้งแรกที่เคยกินพี่น้อง ปลาแซลมอน ตามจริงอ่ะเนื้อมันหลายอยู่พี่น้องบัดนี้ ผมไป เอาเป็นอบแม่เครื่องอบอันแดดเดียวผมนะ ผมไม่ได้พ่อ มันมาผมไม่ได้พริกนะ ผมปล่อยคือว่าแดดเดียวมันดีแดดเดียวอันมื้อนึงไปเลยแบบอันเนี่ย แบบเนี้ยหรือว่าเนี่ยหมู อันนี้บ่แม่นแท้ มันติดมันเนี่ย มันดึงออกมามันแห้งติดตะแกรง มันก็เลยเดี๋ยวนี้มาบ่เต็มมันเลย แล้วก็มันกินมันหลายเด้เนี่ย มันติดโค้ง แต่ว่ามันแท้พี่น้อง นี่คือ ส่วนหางที่เขาเลาะออกบ่เบิดพี่น้องมันสิมีเนื้อติดอยู่ ก็ถือว่าหลายนะ พี่น้องเบิ่งเนี่ย อาหารญี่ปุ่นปะทะอาหารไทยพี่น้อง อาหารอีสานลาวๆเฮา ทำรสชาติพี่น้อง โอ้แซ่บเอา แซ่บพี่น้องแซ่บ เอาอิ่มแล้วล่ะพี่น้อง คลิปนี้ พี่น้องเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืม ฝากพี่น้องเข้าไป กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมเนี่ยพี่น้อง ฝากเบิ่งคลิป ย้อนหลังผมแล้วก็คลิปใหม่ๆที่ผมสิลงเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เฮาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง กุ้งเต้น กับซี่โครงปลาแซลมอนแดดเดียวพี่น้องเอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง คลิปหน้าพบปะกันใหม่ โชคดีและสวัสดีครับผม